วันนี้ตรงกับวันที่23พฤศจิกายน2534แล้วก็มาตอนเช้าเวลาประมาณ9ก้นาฬิกาเศษสร็จหลังจากทำงานจากนังสือแล้วก็นอนพักพอพักเริ่มภาวนาก็มีพระท่านมาบอกว่า เรื่องการสร้างเจดีย์ก็ดีสร้างองค์พระปฐมก็ดีสร้างฐานองค์พระปฐมก็ดีทงหมดนี้คนจะทําเป็นหนองสือไว้เพื่อรูกหลังทั้งหลายเขามีความเข้าใจว่าสร้างทําไมก็ขอนําเรื่องนี้มาคุยกันอันนี้ไม่มีตํารานะคุยเงนินแบบธรรมดาธรรมดา รือว่าการสร้างเจดีย์ในบรรดาท่านพุทธบริษัททูกหลานทุกคนโปรดทราบว่าเมื่อต้นปี2534ตอนนั้นกำล,ลังป่วยมากเวลานี้ก็ป่วยแต่ว่าการป่วยเขานั้นต่างกับเวลานี้ถ้าถึงเวลา4โมงยินมันจะเริ่มอาเจียน แล้วก็เจียนเรื่อยไปจนถึงห้าทุ่มหลังจากห้าทุ่มแล้วยังนอนได้เป็นอย่างนี้ทุกวันการฉันอาหารก็ฉันไม่ได้มากแล้ก็จะกินน้ำบางทีพอกินน้ำเปหนึ่งแก้วก็เจียนสามแก้วท้องก็ผูกถ้าต่อมาก็มีโรคความดันสูงถึงร้อยหกสิบ แล้วก็มีน้ำในกรบน้ำในปอดหวัวใจเต้นไม่เป็นอยาวะอนี้เป็นต้นได้รับการทรมานทางร่างกายอย่างหนักทัศว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทร์ทำลายไม่มีใครเคยคิดว่าเนื้อแท้จริงๆ ทำไมอาตมาจึงทำการก่อสร้างถ้าพูดทึ้งการก่อสร้างแล้วเบื่อจริงๆเวลานี้อยากจะหยุดทุกอย่างที่ทำเพราะว่าทั้งแก่และทั้งป่วยแต่ว่าในขณะนั้นมีวันหนึ่งตอนต้นปีขณะที่จะเริญภาวนาอยู่ว่าท่องเที่ยวไปในที่ต่งตางๆไมธที่พอใจ จะรี่สบายแล้วกลับพื้นที่เมื่อกลับพื้นที่พอจะถอนสมาธิก็ดีเห็นพระท่านมาท่านบอกว่าคุณยังตายไม่ได้นะความจริงเวลานั้นและเวลานี้ก็ตามอยากตายเต็มทีถ้าตายเมื่อไรก็มีความสุขเมื่อนั้นถ้ามีบ้านอยู่แ้วก็ลองดูคราวหนึ่ง ถอยหลังจากนี้ไปประมาณยี่สิบปันเศษจะไปจริงๆประตูบ้านถูกปิดเข้าเขตบ้านไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลามันก,ก็ลำบากเหมือนกันก็ต้องนั่งมากลับทรรมานนั่งทรามานคุยอย่างนี้แหละแต่เป็นว่าพระจะบอกว่าวัดยังไม่เสร็จยังตายไม่ได้ แต่การี่สองทุนสําหรับบำรุงวัดในพระสงฆ์ภายหลังถ้ายังมีไม่พออย่างตายไม่ได้อ่างอื่นไม่สําคัญหนึ่งทุนจะไปเกลงใครเขาทุกคนต่างคนต่างก็มีทุกทุกคนต่างก็หากินพอบ้างไม่พอบ้างไอ้ที่เหลือกินเขาก็มีเขาจําเป็นต้องกินต้องมีต้องเก็บไปใช้บ้าง ก็เป็นว่าถ้าท่านก็บอกว่าวัดยังขาดเจดีย์คุณอย่าคิดนะว่าวัดเนี่ยทำครบ้ทนแล้วตามความประสงค์ของฉันจะลืมนบรรดาท่านพุทธบริษัทวัดท่าทรงที่สร้างขึ้นนี้ไม่สร้างตามความประสงค์อาตมาอาตมาเองหนีการก่อสร้างมาจากวัดบางุงโคเบื่อการก่อสร้าง หวังจะหาอยู่ที่สงัดไม่เห็นวัดท่าทรงมีสภาพบรรัดร้างก็คิดว่าถ้าวัดอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนมาเราจะสร้างกุฏิสักหลังเดียวแบบกุรกะตกอเล็กๆก็สบายใจแล้วแต่ที่ไหนได้นั่นเป็นความประสงค์อาตมาต่อมาก็กลายเป็นความประสงค์ของพระพระธรรมกะเมื่อที่ ว่าต้องสร้างให้เต็มตามบริเวณนี้มีเนื้อที่เท่านั้นสร้างรูปอย่างนั้นสร้างรูปอย่างนี้เวลานั้นสตังก็ไม่มีเงินร้อยบาทยังไม่เคยติดกระเป๋ายังได้ถามว่าจะสร้างอะไรยังไงท่านบอกว่าไม่เป็นไรฉันจะช่วยหาสตังในเมื่อท่านรับปากจะช่วยก็ยอมรับทำเมื่อทำม,มาถึงขั้นนี้มันก็ใกล้จะเสร็จ ยังขาดอยู่วิหารร้อยวิหารยี่ห้าเม็ดเขาทอยี่พ่าไร่ยังไม่ได้ทาสีทางเดินร้อยร้อยรอบร้อยไร่ยังไม่ไปจบก,กันแต่ถึงยังไงก็ดีก็ต้องพบกันกันได้เขาค่อยทำไปจนเสร็จถ้ายังไม่ตายนั่นนบอกว่าที่คนคิดว่าเสร็จมันก็ยังไม่เสร็จกุฏิไม้ที่สร้างไว้นในครั้งก่อนหลังโบสถ ให้รื้อขึ้นมาเป็นคนตีนให้หมดจะได้ไม่พังแล้วอีกประการหนึ่งวัดต้องมีเจดีย์เลยชี้ให้ท่านดูยอดวิหารว่าวิหารแลว้วว่าบรรดกทุดลูกหลังมียอดทั้งหมดคล้ายเจดีอยู่แล้วท่านบอกเราท่านบอกว่านั่นมันยอดวิหารยอดบรรดกไม่ใช่เจดีคุณต้องสร้างเจดีย์ิงยะครบบทวน ก็ได้ถามว่าจะสร้างที่ไหนผมไม่มีที่จะสร้างท่านบอกว่าถ้าสร้างที่ร้อยไรก่ก็ได้แต่กลาบเรียนท่านบอกว่าถ้าที่ร้อยไร่ไม่สร้างทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าที่ร้อยไร่ปลูกต้นไม้ไว้เต็มต้องการให้เป็นป่าเพื่อความร่มงเงย็นเป็นสุขทั้งคนและสัตว์ท่านก็ได้บอกว่า บันแรกตกลงก็ไม่ได้ท่านกำหนดสร้างพระเจด,ดีย์ใหญ่มากแล้วก็สูงมากต่อมาวันที่สองท่านมาใหม่ในเวลาเดียวกันคือเวลาประมาณตีเกือบตีสี่เลิกเก่เจริญกรรมฐานท่านก็นมาพูดอีกอัตมาก็ไม่ยอมรับว่าถ้าให้ผมซื้อที่ใหม่นี่ผมไม่ซื้อ ที่ที่บอกที่สร้างเจดีย์ไม่มีที่งไงก็ตามเจดีย์ใหญ่ขนาดนั้นผมไม่ทําแน่นอนท่านก็นิ่งถ้าท่านก็กลับไปวันที่สามท่านมาใหม่ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันองค์ใหญ่ไม่ต้องทําแต่ให้ทําองค์เล็กๆแต่ต้องราคาแพงทานว่าราคาประมาณเท่าไหร่ บอกไม่รู้ละฉันหาให้ท่านก็นแล้วกันเนื่อาคาไม่แน่นอนว่าของไม่จะขาดของไม่จะขึ้นราคาขางหน้าไม่ใช่ของจะขาดมืาามองาามลงในท้องตลาดราคาจะสูงขึ้นถ้ากำหนดราคาเวลานี้ก็ใช่ไม่ได้ก็เป็นว่าท่านยอมรับว่าท่านจะหาเงินให้ทันแล้วท่านก็สั่งว่าว่า ถ้าจะสร้างนะเอาที่ตรงนี้นะเอาที่ใกล้ๆพระพุทธรูปอุ้มบาทยืนนตรงนั้นต้องทําให้สวยแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ได้ปิดทองตามร่องปิกระจกตอนมนี้มองเห็นความสวยถามได้ว่าทําไมต้องสวย ท่านบอกว่าเป็นการเจริญศรัทธาทุกอย่างที่ให้ทำนี่ไม่ต้องการโอ,โอ้อวดไม่ต้องการแข่งขันกับใครจรึงทําไม่เหมือนใครต้องการอย่างเดียวให้ทุกคนที่มองเห็นแล้วติดตาจิตใจว่าวัดท่าทรงมีอะไรบ้างที่เราชอบใจถ้าเวลาก่อนเขาจะตายจิตกานึกขึ้นมา ว่าเราเคยเห็นวัดท่าสงชอบใจตรงนั้นชอบใจตรงนี้ในขณะนั้นก็เพราะเขาตายไปเขาจะไปสวรรค์ทันทีอันนี้เป็นดีลาของพระท่านที่ต้องการใช้คนไปสวรรค์โดยใช้รูปแบบสวยๆยิย่งเรียกกันได้ช่างบระเสรกระจมเนียนสามีปัญญาเป็นช่างประจําวัดช่างปั้นพระ เรื่งความสวยงามต้องยกให้สองคนสองคนนี้มีความรู้บวกกันแล้วเป็นปแปดก็นั่นหมายความว่าเมียปสี่ผัวก็ปสี่ถ้าบวกกันแล้วก็เป็นปแปดเข้ามาปรึกษาหาหรือให้การสถานที่ว่าถ้าที่ตรงนี้จะสูงขนาดไหน เธอกะสถานที่แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้จะสูงได้ก็ประมาณไม่ต่ํากว่าพระยืยนเฉพาะยอดนะอถึงยอดเรียบรที่พอใจก็บอกว่าเธอว่าเจดีย์นี้ตรงมีดอกพุทตาลทั้งหมดตดอกพุทธาลทั้งหมดติดทองคําร่องพุทตาลก็ปิดกระจกกระจกเงาขาวใส ้ามใช้กระจกสีเพราะว่าไม่สวยเวลาทอแสงแดดพระทนแสงแดดก็เป็นมาตกลงเธอก็ใช้เวลาผ่านมานานใกล้ะดูฝนที่จะเป็นพฤษภาคม2,534ันห้อีก็ลงมาทำก่อนที่จะทำก็มีคุณอวิชาติสุข,ขมุม พรู้ข่าวเข้าก็ไปเป็นนะไปถ่ายภาพเจดีมาจากวัดต่างๆอย่าวัดโพบ้างวัดไหนบ้างก็ตามทอามาหลายภาพเอามาให้เลือกจะเลือกแล้วไม่เป็นที่พอใจของพระท่านีน้ีจะงให้ประเสริฐให้เขียนภาพขึ้นมาสองภาพแต่เปรียบๆกับเียบมีขั้นตอน เธอก็เขยนมาท่านเป็นที่พอใจต่อมาเขาก็ลงมือสร้างส่วนล่ามทั้งหมดถึงคอระครังเป็นเรื่องของประเสริฐกับจำเนียนด้านคอระครังเป็นเรื่องของพระสามารถซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญตอนนี้อยู่พอทุคคนก็เป็นการก่อสร้างเจดีย์ะ็มันเริ่มขึ้น พระเจดี JD นี้มีความสำคัญยังไงก็ต้องขอตอบว่าถ้าเฉพาะเจดีจริงๆก็มีความสำคัญเพราะว่าพระเจดีถือว่าเป็นองค์แทน,นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราเห็นพระเจดีเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ แต่ได้เห็นภาพเจดีย์้ะนึกถึงว่าสฆงผู้สร้างก็เป็นสังขารนุสติเห็นภาพเจดียด์สวยเป็นภาพของกุศลตายไปสวรรค์ทันทีถ้ามีจิตใจมั่นคงมากไปสมาธิสูงก็ไปพมาโลกตายที่เฉพาะเจดีย์ตอนนี้การก่อสร้างทุนไม่มีที่บรรดาทานฟุตบริษัทคงจะมีคนทําบุญมารวมแล้วทั้งหมดไม่เกินสามพันบาท ก็ไม่ได้โฆษณาเมื่อจะเริ่มากางก่อสร้างคองอาิชาตสุข,ขมุมที่อยู่กรุงเทพก็นำทุนมาให้หนึ่งแสนบาทต่อมาให้แสนบาทต่อมาให้อีกหนึ่งแสนบาท,า 100, บาทรวมแล้วสามแสนบาทเป็นทุนสำรองไม่ใช่ใยืมนาคนพิชาตให้เลยให้ทำเลยก็ทำด้วยไปจนทันจบ ไอ้จบนี้ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหรเพราะวัดนี้การก่อสร้างไม่เคยรู้ราคาแน่นอนเพราะเวลาทํางานทาร่วมกันหมดทำหลายทำคราวหลายสถานที่ซื้อของมาพร้อมกันจใจตีราคา,าคร่าวๆหนึ่งเจดีทั้งองค์เจดีด้วยของนเจดีด้วยให้ตีราคาสักห้าล้านนี่ไม่พอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณอภิชาติสุขุมกับคุณแสงเดือนแมนวงไปซื้อแก้วเจรนไนยจากฝรั่งเศสไม่ใช่แก้วลูกเดียวนะเขาสวยสงามมากมีกิ่งมีก้านมีเครื่องประดับประดาสวยสดงามเป็นแก้วใหญ่มากราคาเรือนแสนอามาเป็นที่ใส่พระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ในนั้นก็ยังมีพระที่มีคุณค่าสูงอย่างพระทองคําเป็นทองคําบุกคณะโยมสันผู้ก่อนอาจารย์สันผู้ก่อนพิจณโลกนํามาถวายพร้อมได้เครื่องประดับอาบรจุใส่กล่องไว้ในนั้นแล้วก็มีพระสมัยรุ่นโน้นเขาลือกัน ว่าเป็นสมัยที่พระเจ้าพระเจ้าสีธรรมสีธรมปิดกพระเจ้าสีธรรมปิดกก็คือพระเจ้าพรหมหาราชเราเรียกกันว่าพระเจ้าพรหมหาราชเป็นชื่อเดิมแต่เนื้อแท้จริงๆเมื่อจะเป็นพระเจ้าดินชื่อพระเจ้าสีธรรมปิดก พร,พ,รพ,พระเจ้าศรีธรรมปิดิหรือพระเจ้าพรหมหาราชมาสร้างวัดวัดหนึ่งใกล้เขตพิษณุโลกกับพระเจดีย์ต่อกันไม่ทราบปยู่ตรงไหนแน่แล้วก็สร้างพระเจดีย์บรรจุกพระพุทธรูปทเทวรูปไว้มากาคณะคนยมสันพวกก่อนทราบข่าวว่ามีคนเขาไปขุด ก็ไปติดต่อขอซื้อเขาก็ให้เป็นว่าชาคณะนี้ลงทุนไปหลายหมื่นบาทครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งตหลับใส่พระรงศสาธิกธาตุเขาคิดหมื่นบาทความยิงไปตรับไม้ท่านก็ซื้อมาคณะนี้ศรัทธาสูงมากแต่ก่อนที่จะซื้อมาท่านบอกว่าก่อนที่ทำการขุด ว่าคนที่เขาขุดพบเนี่ยเขาขายเอกสิทธิ์เขาขุดพบก็ได้อะไรบ้างก็ไม่ทราบนี่คณะนี้ต้องการจะขุดต่อไปเขาขายสิทธิของเขาทั้งทงี่ไม่ใช่เจ้าของเขาขายให้ราคาหลายหมื่นบาทจะไม่ได้สามหมื่นถึงสี่หมื่นก่อนที่เราจมขุดกก็ทำพิธีบวงสรวง คำว่าบูงสูงนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเป็นนักธรรมเกินไปแล้วก็มันจะไรเหตุไรผลเป็นพิธีกรรมที่มีผลพิธีกรรมที่เขาเชิญเทวดามาได้เชิญพรมามได้ราธนาพระมาได้ก็แล้วกันอย่างเจ๊เขาเข้าทรงในพิธีของเขาเขาทำอะไรแปลกๆนักเห็นอยู่แล้ว เมื่อสิ่งที่รับที่อยู่ที่เราไม่สามารถเห็นได้นะมีอยู่เมื่อทําวิธีบวงสรวงเสร็จเสียงใต้ดินครึกคักคึกคักคล้ายๆกับคนข,ข,ข,ขนของหนีเสียงดังสะกั้นมานเหนือดินคุณโยมสรรพผูก่บอกว่าไม่ได้เอาไปในรอกจะขุดไปถวายหลวงพ่อที่วัดท่าทรงเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นพระ ท่านก็จะมีสิทธิ์ไปจะขอว่าของนี่เป็นของสงฆ์ก็ถือว่าไปถวายหลวงพ่อก็แล้วกัน <c oughs> พอบอกเพียงเท่านั้นเสียงก็เงียบถ้าขุดได้ตามความประสงค์เมื่อขุดไปขุดไปแล้วก็เธอก็นำเอาของมามาแจ้งข่าวให้ทราบว่ายังไม่ได้พระรองค์าาสารดีริ่สาก็บอกให้ไปบูชาใหม่ ว่าพระโรงสารีกษาตรอยู่ทางไหนให้ตั้งใจขุดทางนั้นให้คิดจขุดทางนั้นก็เป็นว่าเป็ว่าได้พระโรงสารีกธ,ธัตรเอาธพระพุทร,รูปเทวรูปมามากนั้นเจดีย์นี้จึงบรรจุของทั้งหมดคณะขุยมสอนผู้ก่อนพิศนโลกทางการะด้างของท่าน,นนำมาเอาไว้ในเจดีย์หลังนี้ เคอที่พูดผิดไปเอาไว้ในเจดีย์องค์นี้ท่านแล้วก็ยังมีของอือีกมากที่บรรดาญ,ญาติโยมผู้บริสัทธ์บูชาที่เป็นแก้วเหมือนแหวนเงินทองนี่บูชาพระน่ายอีกมากถ้าอยาคิดจริงๆราคาในทั้งเจดีย์และเจดีย์ถ้าใครให้ห้าล้านหรือสิบล้านก็ไม่ขายทั้งนี้เพราะอะไรพระไม่มีอาชีพขายี่ดี พระมันมีชีวขายพุทธรูปก็รวมความว่าเจดีย์มีค่าสูงสุดที่มีความสำคัญจริงบรรดาท่านพุทธศาสนาก็คือว่าที่พระท่านมัดจัดการสร้างเองท่านเที่ยวเห็นได้สร้างเป็นความประสงค์ของท่านเป็นการยากที่เราจะได้พบและสถา,านที่ทางอาชีวะต้องสร้างตรงนี้ พราะบริเวณนี้เป็นที่มีพระบรมสารีริกธาตุมากสร้างทัพลงไปกับวิหารของพ,พระพุทธเจ้าอ,อมตะมีอยู่หลังหนึ่งนั่นทัพที่พระบรมสารีริกธาตุที่ขึ้นอยู่เสมอเวลาขึ้นมาจากดินก็สวยอารามมันก็ดาวดวงใหญ่ลอยเหลือยอดไม้อยู่บ่อยๆวนไปวนมาแล้วกลับที่เดิมวิหารนั้นต้องท่านพ้าสั่งต้องสร้างตรงนั้น แค่ตรงนั้นก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์รถแท็กเตอร์เวลาทะเกรที่อยู่ดีๆถึงตรงนั้นดับเครื่องไปไม่ได้จะถอยสตตายเครื่องติดทำงานอื่นได้ก็ถึงที่ตรงนั้นเครื่องดับห้ามผ่านธรรมดาทางพธฒนากัรตรายนั่นเจดีหลังนี้เมื่อสร้างเสร็จจึงกำหนด จะบ,บรรจุพระรมสาลีกธาตวันที่สิบ18กุมภาพันธ์2565ตรงกับวันกางสารเมืษาษาษา่อวันมาค้าบูชาถ้านับอายุอาตมาตามใบสุทธิก็75ปีครบอายุไขเพราะเวลานี้เป็นเวลาอายุไขมีแค่75ปีไม่ใช่ร้อยปี ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ควรจะตายอยู่มานานแล้วแต่ว่าทั้งนี้ก็โดแด้แต่พระท่านพระท่านจะให้ตายไม่ตายเป็นเรื่องของท่านถ้าท่ายังอยู่ทํางานไหวก็ทําทํางานไม่ไหวก็เลิกทำเพราะอะไรเวลานี้มันเบื่อทุกอย่างงานที่ไม่เบื่ออยู่อย่างเดียวคือสอนกรรมาฐาน อใกรรมาฐานเท่านั้นที่ไม่เบื่อเพราะเือเป็นหน้าที่เช้นขอบรรดาลูกหลานทุกคนเงินที่ทําการก่อสร้างนี้นอกจากเงินสามสายของคุณอภิชาตสมแล้วนอกจากด้านทั้งหมดเป็นเงินที่ลูกหลานทุกคนให้มาใช้เป็นส่วนตัวเงินใช้เป็นส่วนตัวนีใ้ใช้ทุกจุดพระวุทธรูปองค์ห้าหมื่นไม่พอเอาเงินส่วนตัวใช้ ห้อง,อ,งองห้องละห้าหมื่นไม่พอก็เติมในเงินส่วนตัวแต่น่าขอญาติโยมลูกหลานทุกคนที่มาที่วัดท่าสงเห็นเจดีองค์นี้เข้าต้งคิดว่าเจดีย์นี้เป็นของเราเราเป็นเจ้าของพระเจดีย์กำลังใจขอาวารพทธตวศรจะมีธรรมปีติ เมื่อตั้งใจนึกถึงเจดีที่วัดท่าสูงเห็นเขาแล้วจำภาพได้เป็นนึกวันไปทุกวันทุกคืนตื่นใหม่ๆนึกนิดหนึ่งหลับก่อนจะหลับนึกหน่อยหนึ่งเพียงเท่านี้จะมีรมณ์ติดใจปเป็นเป็นฌานจิตเจจัับในภาพพระกุศลเพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทธสาสานี้กระเมนเอลาท่านตายท่านจะหลิกอบายภูยมิได้ เรื่องการทำมูลที่วัดนี้ทำมจึงต้องทำให้สวยมีบางคนก็บอกว่าทำเกินหน้าชาวบ้านเขาบ้างทำชอบเอาเด่นบ้างมีคนเขามาไล่าฟังเขาไปว่าคนคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ว่าจะมาชอบเอาเด่นความจริงคำว,ว่าดีหรือว่าคำว,ว่าเด่นเนี่ยมันไม่รู้อยู่ตรงไหนที่ทำนี่ทำตาม,จาม,จามใจพระ ไม่เคยตามใจคนพูดคนพูดนั้นไม่มีส่วนในการทําแล้วก็ไม่มีส่วนในการทําบุญตะตังบาทหนึ่งก็ไม่เคยให้ถ้าจะตามใจทําไมถ้าถามว่าทานตามใจพระมีประโยชน์ยังไงก็ขอตตบว่าในเมื่ออจะมาบทพระบทมาเพราะพระท่านสอนก็ต้องตามใจท่านมีชีวิตได้เพราะอาศัยพระ มีข้าวกินพรพระมีผ้านุ่งผ้าห่มเพรพระ,ม,พระมีที่อยู่พรพระมียารักษาโรคพระพระมีเครื่องใช้ไม่สออทุกอย่างพรพระพระท่านสงเคราะห์ปฏิบัติตามใจท่านญาติโยมก็ชอบใจเมื่อญาติโยมชอบใจมีศรัทธาญาติโยมก็ให้อาศัยบาร,รมีของพระถ้าเราเราบวชมาเพราะอาศัยพระแต่เราไม่เชื่อพระถ้าบอกว่า มารกมีจริงสวรรค์มีจริงพมโลกมีจริงนิพพานมีจริงตายแลย้ยังไม่สิ้นยังไม่สิ้นกิเลสต้องเวียนว่ายตเกิดเราไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อก็แสดงว่าเราเป็นดิรศีเป็นคนนอกวัฒศาส,สนาเวลาบทอาศัยพระอาศัยบาร,รมีของพระถ้าบวชเข้ามาแล้วกลับไปเปลี่ยนแปลงคําสอนของพระอาตมาก็ยอมทําตามนั้นไม่ได้ อีกประการหนึ่งก็บอกว่สร้างอะไรก็ใหญ่มากมีคนผู้หน้ารังเกียจไม่ใช่ผู้สงเกียจท่านหนึ่งเมื่อสร้างสราสองไร่ได้สองปีเสร็จไปสองปีเขามานั่งเคาะพื้นที่วัาสร้างทําไมมันใหญ่โตจะพู้คนที่ไหนมาแต่กว่าริงการสร้างสลาสองไร่จะช้าไปหนึ่งปีการสร้างมันสร้างปีหกเดือนเสร็จ มันก็ไม่ช้าแต่ว่าที่ช้าเพราะว่ามีปีหนึ่งพอกระถินทอดเสร็จพระเจ้ากสังปีนี้ต่อไปนี้ต้องสร้างศัลาถึงสองไร่ให้แล้วเสร็จภายในกระถินปีหน้าวันดดญาติยมพุทธิริษัทมันเป็นคอนกรีตจะสร้างเสร็จได้ยังไงก็ยังสร้างไม่เสร็จพอถึงกระถินปีหน้าปีนั้นตระหัว,วจเพาะรถบัสมาห้าสิบคัน สลาพระวินิตไม่พอลน้นรถเก๋งอีกต่างหากรถตู้ต่างหากพอสร้างเสร็จก็ถึงปีที่สร้างเสร็จล้นสคนล้นสลาไม่ใช่พอดีกับคนในคนล้นสลาโดยเฉพาะปีนี้ไหลล้นสองพันห้ายจะไหลล้นสลาเป็นอน,นว่าตั้งแต่ปีพศสอง0ันสมร้อ อสพันห้าร้อยสามิเป็นต้นไปจะรับกถินที่สลาสิบสไร่สลาที่12ไร่ถึงไม่ใช่คนอ,อื่นอาตมาเองก็คิดว่าท่านสั่งสร้างทำไมที่แรกก็คิดไม่ออกคิดว่าถ้าเป่าแจงกัาเพชรสลาสองไร่ก็พอต่อมาไม่พอใช้สลาสีไร่ร่วมเป็น6ไร่ก็ไม่พอ ต่อมาสลาทิพสองไร่ต้องสามรอบอรรบรรดาท่านุทธบริษัทเรื่องของการสร้างเจดีย์ก็ยุติกับเพียงเท่านี้นะในวันมาฆบูชา2 5ง5ตรงที่18กุมภาพันธ์ขรรันดาทุกท่านมาร่วมกันน,นมัสก,การพระเจดีย์หนังสือนี้ออกวันนั้นนะหนังสือนี้จะออกวันบรรจุอลวงท่าจะแจก แจ,จกเฉพาะกับคนที่ทําบุญไม่ใช่แจกฟรีถ้าแจกฟรีเดี๋ยวไปทํากระดาษเช็ดก้นหมดธรรมดานันพุทบริษัทโดงเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัที่พัฒนาบางคนสมบูรณบนผลจงมีแต่บรรดานันพุทธศาสน์ิกชนทุกท่านสวัสดีเหลือเวลากี28วิกก 8, นาที